สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าเรือนะคะ ตำบลท่าเรือ อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนมนะคะ ถิ่นนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุมชนนะคะ ที่ทำดนตรีเครื่องดนตรีอีสาน เป็นวัฒนธรรมที่ชุมชนนี้ทำมาช้านานแล้ว ก็จะมี พิณมีโหวดมีแคนนะคะ ถิ่นนี้เป็นชุมชนไม่ใหญ่มากค่ะ เป็นชุมชนเล็กๆนะคะ เดี๋ยวยังไง เราจะพาทุกคนไปดูในหมู่บ้านที่เขา กำลังทำโหวดทำแคนเล็กๆไว้เป็นของที่ระลึกไว้จำหน่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ทำอะไรนะคะ
ทำแคน
อันนี้กำลังทำแคน เดี๋ยวขออนุญาตให้เพื่อนๆดู นี่คือไม้แคนนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแคนกันนะคะ อันนี้คือทำแคนใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้เลือกยังไงให้มันได้เท่ากัน มีเครื่องวัดไหม
อันนี้คือ เลือกตามคีย์เสียงครับผมอันนี้เป็นคีย์ A minor
ดูยังไงคะ
ความยาวตามเสียง
ความยาวตามเสียง ถ้าจะเป็นตัว
ครับ
A minor ใช่ไหม
ครับ A minor ก็จะมีความยาว1 เมตรตัวนี้ ครับ
A minor จะมีความยาว 1 เมตรนะคะอ๋ออันนี้คือตัวนี้เป็นแม่เสียงเลย
ครับ ครับแม่เสียงเป็นเสียงทุ้มครับผม
แม่เสียง เป็นเสียงทุ้มนะคะจะความยาว
ครับ
1 เมตรค่ะ
ครับตัวนี้
นี่คือตัวที่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ นี่ใช่ไหมที่บอกว่าที่จะเป็นตัวคีย์ใหญ่ ตัวคีย์แม่เสียง ตัวนี้คือยาว 1 เมตรใช่ไหม
ครับเสียง ครับผมเสียงจะทุ้มๆครับ
เสียงจะทุ้มๆตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าลูก
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกประสานเสียงมันมีจากใหญ่มาหาเล็กนี้นะครับผม
อ๋อเป็นลำดับการไล่เสียงนะคะทุกคน
ครับ ครับ ครับโดเรมีฟาซอลลาทีเอาให้ดูเนาะ
ค่ะ
เสียงมันทุ้มมันจะมี โดเล็กแล้วก็โดใหญ่นะครับประสานเสียง อันนี้โดใหญ่นี่โดเล็ก เป่าพร้อมกัน ครับผมเขาจะเป่าเป็นเพลงครับ นะฮะ
เป็นยังไงคะทุกคนเพราะไหม เราทำมากี่ปีแล้วคะ
ผมเพิ่งสืบทอดจากพ่อพ่อทำอยู่นาผมเข้ามาอยู่ในบ้าน
โอ้
ครับก็จะมี
ปกติชุมชนบ้านเรามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอาชีพ หรือว่าเป็นยังไง เป็นวัฒนธรรมต่อเนื่องกันมาหรือว่ายังไงคะ
ครับ เป็นวัฒนธรรมสืบทอดกันมาเลยครับรุ่นสู่รุ่นครับผม
อืม รุ่นสู่รุ่น
ครับ
นี่คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในการทำ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้น อันนี้
ลิ้ นนี่ใส่ตรงไหนคะ
ตีไว้แล้วนี่ครับผม เรา ตีมาแล้วก็เอามาสับตรงนี้ ใช้สิ่วสับ
ค่ะ
สับแล้วก็เอามาผัดครับผมไม้ชามันจะ เป็นต่างๆนะครับ
เอาอันนี้มาขัดออกค่ะ
ขัดลิ้นให้มันมีช่องว่างครับผมให้มัน
อ๋อ
ขยับได้ยังไง
ค่ะ
ปกติแล้วมันจะขยับไม่ได้เวลาเราสับนะตัวนี้จะขยับไม่ได้
ค่ะ
ตรงนี้เราขัดแล้วก็มันจะขยับขึ้นได้นะครับขึ้นลงได้
อืม แล้วอันนี้เราเอาใส่ไว้ตรงไหน
อันนี้เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ
ทำร่อง
คำร่องเข้าลิ้น
อืม
เราฟังคำ
ทุกคนคะทีนี้นี่คือเพื่อนจะทำเป็นร่องนะคะเพื่อที่จะเข้าลิ้นนะคะ
ยังทำไม่เสร็จ ช่องเข้าลิ้นเสร็จนะครับผมเราก็จะมาทำตีเสียง มันก็จะมีเป็นช่องเสียงนะครับผมว่าเอาเป็นลูกไหนลูกทีลูกฟาลูกเลอย่างนี้นะครับเราก็จะเอามาบักนี้ เทียบ อันนี้ก็จะเป็นลูกใหญ่เนาะเป็นลูกนี้ลูกลา
ค่ะ นี่ใช่ไหม
ครับลูกนี้ แล้วก็วัดแพรว
แถวนี่คือ
แพรวก็คือเป็น ช่องเสียงครับผม
ค่ะ
ถ้าเราทำผิดมันก็เสียงไม่ได้ตรงโน้ต ครับอันนี้คือเป็นช่องเสียง
อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ทีนี้เราทำช่องเสียงแล้วเราก็ไปขูดตีเสียง อันนี้ทำช่องเสียง
อันนี้นะคะเพื่อนก็จะเจาะเป็นช่องแบบนี้เพื่อทำเป็นช่องเสียงนะคะเพื่อที่จะหาคีย์ใช่ไหมหาโน้ตค่ะเพื่อที่จะหาโน้ตหาเสียงพวกโดเรมีฟาซอนนะคะ
ครับ ครับหาโน้ต หาเสียง ครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแม่ใหญ่
ทุกคนคะดูอุปกรณ์น่ากลัวมากเลย นี่คืออุปกรณ์สำคัญ
ครับสำคัญมีดต่อ
มีดตอกนะคะเขาเรียกว่ามีดตอกน่ากลัวมากเลยแต่ว่าน่ารักมาก อันนี้คืออะไร
อันนั้นก็จะเป็นหอยอันนี้เป็นหอยสังครับผม
เอามาทำอะไรคะ
เอามา ปึกภาษาอีสานเขาปึกลิ้นนะครับผมทำให้ลิ้นมันแจบ ทำให้ลิ้นแจบปกติแล้วมันจะมีช่องว่างเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เราก็เอามา
แล้วเราทำยังไง
ถูถูถูครับผม
อ๋อ
ต้องฝนใส่น้ำก่อนฝนใส่น้ำ
รอใส่หินนี่ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ไอตัวนี้จะเป็นตัวที่
เป็น ตัวยาลิ้นนะครับ
เป็นตัวยา
ให้มันฟิตนะครับ
อันนี้ต้องเอาใส่น้ำนะคะแล้วก็เอามาฝนแล้วมันก็จะมีเป็นเหมือน
ครับ
ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า เหมือนเราทำยานะคะเหมือนเราทำยาเพื่อที่จะไปปิด
ครับมันมันขาวๆนะครับ ใช่ใช่
ลิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็ใส่ลิ้นตัวนี้ครับ ขั้นตอนการใส่ลิ้นไม้
นี่ค่ะนี่คือลิ้นนะคะที่เพื่อนหลังจากที่เพื่อนเตรียมเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็จะมายัดใส่รูตรงนี้ปิดตัวนี้จะเป็นตัวบอกถึงตัวโน้ตนะคะ
ทำให้ลิ้นเสมอกันครับแคนถ้าลิ้นไม่เสมอกันมันก็จะมีเป็นเสียงเพี้ยน ทีนี้เราก็จะใช้อุปกรณ์เทียบเสียงครับ
ตัวไหนคะ
อันนี้ก็จะเป็นแอปในโทรศัพท์หรือว่ามี
เราจะใช้แอปโทรศัพท์
เป็นแอปตั้งสายกีตาร์อย่างเงี้ยนะครับผม
นะคะ ในการเทียบเสียงนะคะว่าเสียงที่เพื่อนอัดเข้าไปนะคะ
ครับ มันตรงคีย์ไหม
ในการเป่ามันจะตรงคีย์ไหมมันต้องมีเสียงเทียบนะคะไม่งั้นเสียงมันจะเพี้ยน
แต่ก่อน ใช่แต่ก่อนไม่มี ที่เทียบมันก็จะเพี้ยนหน่อย ครับ ตัวนี้เป็นเสียงทุ้มๆครับตัวนี้
อันหนึ่งใช้เวลานานแค่ไหน
นี่ครับนี่ก็จะได้แล้ว
ขออนุญาตเป่าได้ไหมคะ
ครับเป่าได้ครับเป่าได้
เดี๋ยวจะเป่าให้ทุกคนฟังสด
ครับผมเป่าลมค่อยๆเป่าลมยาวๆไปครับ
อ๋อ
เป็นเสียงเดียวกัน
อืม
ครับ อันนี้ก็จะพัฒนามาเป็นแคนพลาสติก
อืม
ตัวนี้
อันนี้เอา
ผมทำคนเดียวในหมู่บ้าน อันนี้เป็นพ่อผมทำ
อันนี้คือเอา
ครับ
PVC เหรอ
ครับ
PVC
หรือเอาอะไร
เป็นท่อ PVC
อันนี้จะเป็นแคนประยุกต์นะคะทุกคนโดยที่เพื่อนประยุกต์จากท่อ
ครับ
PVC นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นบ้านหลังเดียวในชุมชน
หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวในชุมชนบ้าน
ในประเทศไทยก็ว่าได้ครับผมครับใช่บ้านท่าเรือครับผม
เหรอบ้านท่าเรือใช่ไหม บ้านท่าเรือนะคะนี่ทำจากท่อ PVC นะคะ
ลองฟังเสียงดูเนาะ
ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะคะ
ครับ ครับประมาณนี้เนาะครับประมาณนี้ก่อน
อันนี้คือโต๊ะที่ไว้
อันนี้
ทำลิ้นทำอันนี้ใช่ไหม
ครับทำลิ้นตัวนี้ก็ตีลิ้นไว้เดี๋ยวตีลิ้น
อือหืออันนี้
ครับ อันนี้เอาไว้จะสับอันนี้เป็นหัวลูกสูบครับผม
จากอะไร
สับลิ้นครับผมสับลิ้นให้เป็นช่องว่างเนี่ยนะครับครับ
อ๋อไม่เป็นอ๋อ
ใช้สิวนี่สับ
อ๋อ
ครับ
แล้วไผ่อันนี้เราไปเอามาจากไหนอ่ะ
อันนี้นำเข้าจากประเทศลาวครับ
ไม่ได้ปลูกเอง
ไม่ครับเคยมีโครงการมาปลูกที่บ้านแล้วแต่ว่ามัน เหมือนจะกลายพันธุ์ให้เป็นมันจะเป็นลูกใหญ่ๆครับ ไม่เป็นลูกสวยๆเหมือนของเขา
อืมอันนี้เพิ่นนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะประเทศลาว
ครับผมประเทศลาวอันนี้ก็จะเป็นปีผู้ไทย
อันนี้ก็เป็นปีภูไทย
ครับที่ผมทำเอง
อ๋ออันนี้จะเป็นปีภูไทยนะคะ
ครับ
อันนี้เป่า
อันนี้พัฒนามาเป็นพลาสติก นี่ผมก็ทำ
อันนี้เป่ายังไงเนาะ เป่าด้านไหน
เป่ากดนี้นะครับกดทุกรูเลย
เอาเหรอ
ครับประมาณนั้น
อันนี้เป็นปีภูไทยนะคะ
ครับ
วันหนึ่งทำได้กี่อันหรือว่า
แคนนี่ประมาณ3 วันครับผม
แคน
คือทำอย่างดีนะครับเป็นลิ้นเงินอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสม อันนี้เป็นเงินสมัยก่อนครับผม
อันนี้ที่ทำลิ้นนะคะมันเป็นส่วนผสมจากเงินใช่ไหม
อันนี้เป็นสตางค์แดงครับผมสตางค์แดงแล้วก็จะมีเงินแต่ว่าเงิน
เพิ่นเอาสตางค์แดงแล้วก็เอาเงินที่อยู่ในร้านทองใช่ไหม
ครับผมหรือว่าเป็น
เป็นเปลวไหม
เงิน หัวช้างก็ได้
เอาไปหลอมก่อนใช่ไหมแล้วถึงมาตีเป็นลิ้นได้ใช่ไหม
เป็นหัวช้างสมัยก่อน หลอมครับ ครับเอามาตีเป็นลิ้น
นี่คือภูมิปัญญาของชุมชนบ้านท่าเรือตำบลท่าเรือ
ครับผมครับอำเภอนา
อำ
นาว่า
ว่าครับ
เภอนาว่าจังหวั
นคร
ดนครพนมนะคะ
ใช่
ถือได้ว่าเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมที่มาช้านานจากรุ่นสู่รุ่นนะคะก็ขอขอบคุณ
ยังไง
<laughs> ทางชุมชนนะคะ ขอบคุณทางนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับผม
ไว้เราจะมาเยี่ยมอีกทีนึงนะคะ
ครับ ครับได้เลยครับผมครับโอเคครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ